วันนี้มีเรื่องของเงินมาฝากกันนะคะ ก็จะบอกว่าเงินแบบไหนกันที่เหมาะกับการลงทุน วันนี้มาดูกันค่ะ เงินนั้นมีอยู่2แบบ เงินร้อนนั่นเองนะคะ อันแรกคือเงินร้อน เงินร้อนนั้นก็เป็นว่าเขาเรียกว่าเงินที่ได้มาแล้วมันต้องใช้จ่ายออกไปทันทีนั่นเองนะ เช่นยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าชำระค่าบ้านค่ารถหรือชำระค่าบัตรเครดิต นั่นเราเรียกว่ามันเป็นเงินที่ได้มาแล้วคือต้องจ่ายไป โดยที่มันพูดง่ายก็คือมันไม่สามารถอยู่กับเราได้นาน และอันที่สองมันเป็นเงินเย็นนะ เงินเย็นนี้เป็นเงินที่นอกเหนือคือพูดง่ายว่าไม่จำเป็นและไม่นำไปใช้อะไรใดๆทั้งสิ้น มันยังคงอยู่และ ต่อให้นะมีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้น เราก็ ใช้จ่ายในส่วนนี้ได้ก็ไม่กระทบนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการลงทุนนะควรเลือกเงินเย็นที่สามารถนำไปต่อยอดเงินสำหรับเรื่องของการลงทุน เพราะมันต้องเขาเรียกว่าใช้ในระยะเวลายาวนั่นเองนะคะ จึงทำให้ต่อให้นะเราใช้เงินส่วนนี้ไปลงทุนก็ทำให้เราสบายใจ แบบง่ายๆ นั่นก็คือรู้สึกสบายใจมากขึ้น และมีความรู้สึกว่าเราไม่เดือดร้อน ถ้าเราใช้เงินเย็นไปลงทุนนั่นเองนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ครูอัยมานำมาแบ่งปันกันนะคะ และถ้าท่านใดวันนี้สนใจในเรื่องของการลงทุนก็ไปติดตามครูอัยได้ที่เพจครูอัยอสังหานะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูอัยด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้น ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ